สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ ผิวแห้งกร้านขาดความชุ่มชื้นทำกิจกรรมกลางแจ้งบ่อยๆ หรือว่าทำงานตากแดดเป็นประจำนะคะ วันนี้ค่ะมีสูตรมาแนะนำอีกแล้วค่ะ ไปติดตามกันนะคะเตือนเลยค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะ นี่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวหางเอาอีกก็ได้ค่ะ จึ๊บง่ายๆ ดึงเอาง่ายๆค่ะ ได้แล้ว มีแค่2สิ่งง่ายๆนี้นะคะ 1ค่ะว่านหางจระเข้ค่ะนางเอกของเราในวันนี้นะคะ 2วัสลีนค่ะ หรือถ้าไม่มีว่านหางจระเข้ที่ปลูกเองในครัวเรือนนะคะ ใช้เป็นว่านหางจระเข้ที่เป็นสำเร็จรูปก็ได้ค่ะ ซื้อมาตามห้างสรรพสินค้า หรือว่า ร้านที่ขายทั่วไปนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนการทำเลยนะคะ ลำดับแรกนะคะปอกเปลือกของ ว่านหางจระเข้อะค่ะ เอาด้านในเขานะคะ ที่มันเป็นวุ้นๆเจลๆเนี่ยค่ะ เอาวุ้นด้านในเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นว่านหางจระเข้ค่ะ เอาลงครกเลยค่ะ เอาออกก่อน หลังจากนั้นเติมวัสลีนลงไปนะคะ ประมาณ1ช้อนเนี่ยค่ะ ร่วมด้วยกันก็ได้นะคะ สัก1ช้อนก็ได้ค่ะ นี่เปิดออกมาเขาจะเป็นฝาอย่างนี้นะคะ แกะออกก่อน นี่ค่ะ ว้าว หอมด้วยค่ะ เติมลงไป1ช้อนค่ะ หรือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ จะใช้แบบสดหรือว่าจะใช้แบบสำเร็จรูปก็ได้นะคะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นได้นะคะง่ายง่ายดีค่ะ แต่นี่บิ่ม อันนี้ครกสำหรับ ทำมาร์กหรือว่าทำ ที่ไว้สำหรับหน้าโดยเฉพาะนะคะ ครกใบนี้ค่ะ หลังจากคนทั้งสองสิ่งหรือว่าตำทั้งสองสิ่งให้เข้ากันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่บิ่มจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ วาสลีนค่ะจะละลายยากหน่อยนะคะ แนะนำให้เอาไปเข้าไมโครเวฟหรือเอาไปละลายในความร้อนนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นเจลลี่อะเนาะจะ แตกตัวยากหน่อยค่ะ เทใส่ถ้วยนะคะ ก็จะเป็น หนืดๆนะคะหนืดๆที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ว่านหางจระเข้ผสมกับวัสลีนนะคะ จะออกเหนียวเหนียวหนืดๆข้นๆค่ะนะคะ หลังจากได้อย่างนี้แล้วนะคะ เอามาป้ายที่ใบหน้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็น เจลเจลเป็นครีมครีมประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ พยายาม ลูบขึ้นบนค่ะ เดี๋ยวป้ายให้ทั่วใบหน้าก่อนนะคะ พยายามนวดขึ้นบนอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยให้ผิวกระชับนะคะ ให้ผิวเต่งตึงค่ะ ไม่กดลงล่าง ไม่นวดลงล่างอย่างนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้หน้าหย่อนค่ะ <laughs> หน้าจะหย่อนยานนะคะ ใส่ได้หมดค่ะ ทาได้หมดค่ะ คอด้วยก็ได้ค่ะ สูตรนี้นะคะ ไม่ได้ว่าช่วยแค่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ยังช่วยให้ ผิวอ่อนวัยอ่อนเยาว์ด้วยนะคะ ลดวัยค่ะ นวดเข้าไปค่ะ นวดเข้าไปค่ะ ท่านใดที่ยังไม่อยากแก่นะคะ อยากให้ผิวกระชับนะคะ อยากให้ลดวัยนะคะ อ่อนเยาว์นะคะ มาทำตามไปพร้อมๆกันนะคะ นะคะ ใต้ตาค่ะ สูตรนี้ถ้ามีเวลาทำได้ทุกวันนะคะ ทิ้งไว้นานเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ เนี่ยบิ่มจะทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ ก็ทำงานบ้านปกติเลยค่ะ ทำง่ายๆเห็นผลเกินคาดนะคะ นำไปใช้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ